ที่เข้าบ่
ครับกราบนมัสการหลวงปู่ครับพี่น้อง
ครับนมัสการครับ
นมัสการหลวงปู่พร้อมๆกัน
สาธุสาธุสาธุขอ
ครับ
วันนี้ตามตัวเลขแนวทางความฝัน
เจริญพร ขอความเจริญสุข มีแก่ญาติโยมทุกคน
ครับ
มีโชคมีลาภมีความสุขความสบายใจ ช่องก็มาขออีกมาขอความฝัน
แม่นครับ
มาสัมภาษณ์ความฝัน ก็ฝันไว้ตั้งแต่วันพระบ่แม่นฝันเมื่อคืนนี้คืนนี้ฝันอยู่
ฝันขึ้น
คืนฝันวัน8ค่ำที่แล้วมาน่ะวัน
ครับผม
วัน8ค่ำว่าเป็นวัน
อืม
วันอย่างหนอวันศุกร์
อืม
วันเสาร์นี่ล่ะ
ครับผม
แม่นบ่
ครับ
จำบ่แม่น
จำ
วันอังคารบ่
ครับ
วันพระวันหัน
ครับ
เอ้า
8ค่ำแหม่
ครับวันอังคาร
นั่นล่ะ
สัญญาณมาแล้ว
เหนือมาเอานะวันอังคาร
บ่แม่น
บ่แม่นก่อนวันอังคาร
วันพระน่ะ8ค่ำน่ะวันหยัง
อืม
แม่นวันศุกร์บ่
วันศุกร์
อืม
ใช่แล้ว
อืม
วันศุกร์
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์เนาะนั่นล่ะคืนวันอาทิตย์ค่ำมาของวันอาทิตย์นั่นล่ะ
อื
ครับผม
แต่ว่ามันที่แกล้งเป็นวันจันทร์
ครับ
ฝันปู่น่ะฝันว่าได้ถามโยมเพิ่น
อืม
โยมเพิ่นมันเพิ่นก็มาวัดอยู่ประจำหั่นล่ะ
ครับ
เพิ่นก็เวลาเป็นการเป็นบุญเป็นงานเพิ่นก็มาซอย เพิ่นน่ะเป็นหมอลำหมอลำภักดีชื่อเพิ่นน่ะ
ครับ
ปู่เลยถามเพิ่นว่าหมอลำซื้อเลขตัวใดงวดนี้
อืม
ซื้อ4142พระอาจารย์ว่าซั่น
อืม
ซื้อหลายปานใดล่ะซื้อไว้หลายปานใดถามเพิ่น
อืม
ซื้อสั่งซื้อ40โต
โอ้
อันนี้ฝันเด้อพี่น้อง
อันนี้ฝัน
ครับ
สั่งซื้อ40โตเพราะว่าสิคืนอยู่ว่าซั่นเด้
ครับ
เขาเว้ากับปู่น่ะหมอลำเว้ากับปู่น่ะว่าเขาว่าสิคืนอยู่
อืม
ก็ได้ว่าบ่ได้ว่าคืนเนี่ย
ครับ
มีแต่ว่าเขาว่าน่ะสิคืนเจ้ามือน่ะ
ครับครับ
ผู้เพิ่นไปซื้อน้ำน่ะอันนี้ฝันน่ะโอ้ซื้อไว้แล้วบ่เนี่ยซื้อไว้แล้ว
ครับ
ได้แล้วแต่ว่าเขาว่าสิคืนอยู่
อืม
ก็บ่ได้คืนดอกในฝันก็มีบ่ได้ฝันยาว
ครับ
ฝันส่ำนั่นล่ะ
อืม
แล้วบัดนี้เมื่อคืนนี้ก็ฝันเมื่อคืนนี้มื้อนี้แจ้งมานี่
ครับ
ฝันว่าช้างตัวใหญ่ใหญ่ลอยมา
โอ้
ช้างจังได๋เป็นลอยบ่ย่างเด้
ลอยมาเลย
ลอยมาเลยตอนหน้าปู่นี่
ปาดโธ่
ช้างงวงใหญ่ว่ามันทอเจดีย์พุ่นล่ะช้าง
ปาด
เอาเป็นทอธาตุพุ่นพระธาตุพุ่น
ครับ
ใหญ่ตามที่ฝันเห็นช้างมันนี่บ่เคยเห็นใหญ่ปานนี้จักกะโต
อืม
ครับผม
ลอยอันจังซี่เด้
ครับ
เอาขาหน้าเดินหน้า
ครับ
เอาขาหลังไปข้างหลังบ่คือเหาะล่ะ
โอ้
อื
ครับครับ
เหยียดขาหน้า
ม
เหยียดขาหน้าขาหลัง
ขาหลัง
ครับ
อืม
แต่บ่ติ่งห่างไปลอยมาทางหน้า ลอยมาทางหน้าปูก็เห็นโยมมันก็ยืนอยู่นำกัน
อืม
อีกตัวนึงสร้าง
ครับ
ยืนอยู่ห่างกันประมาณ10 เมตร ยืนหันหลังให้ หันท้ายมาให้เบิ่ง
อืม
อืม
ตัวนี้บ่ใหญ่ปานตัวเหาะมา
โอ้
ลอยมาดิลอยผ่านหน้ามาเลยตัวโอ้สร้างนี่คือตัวใหญ่
ครับครับ
เออ
ฝันเมื่อคืนนี่ประมาณ บ่ตี 3กับตี 4นี่
ครับครับ
เพราะว่าลูกตี 4 ครึ่ง
ครับ
ก่อนนาฬิกาจะปลุกเอิ้น
ครับ
ให้ลุก
ครับ
ฝัน
อืม
อันนี้คือฝันจังซี่
ครับผม
ก็เลยฝันว่าฝันจังซี่ คันฝันจังซี่ แน่นอนได้รับโชคลาภ
ครับ
แต่ที่ทางใดก็บ่รู้ทางเขาเสี่ยงหรือทาง
อืม
ลาภลอยก็บ่รู้อันนี้สร้างลอยมาเนาะ
อืม
อืม
ครับ
สร้างตีเป็นหยัง
เก้าครับ
สร้างกะทิเก่าตัวครับ
น่ะ
อืม
ตัวหนึ่งเดินหน้าตัวหนึ่งถอยหลังสิเก้าหาเก้าหกคนตัวพี่น้อง
อืม
คือตัวลอยมานี่คือหันหน้าไปทางตัวยืน
ครับ
อ่า
ยืนหันท้ายมาเนี่ย บ่ได้สนใจบ่ได้ตนน่ะ
อืม ครับ
ยืนหันโอ้ดากบักใหญ่ได้สากสร้าง
อืม
แต่ตัวลอยนี่ใหญ่กว่าตัวยืนอีก
โอ้ลอยมา
อืม
ทอรถฟอร์จูเนอร์ใหญ่กว่านั้นพุ่นล่ะ
อืม
ครับผม
อืม
อืม
ใหญ่อีหลีสร้างตัวนี้ใหญ่ยาว ยาวนี่หลายกว่าสิยาวกว่า4 เมตรพุ่น
ตัวลอยมาหันหน้าไปหาตัวนั้นหันท้ายมา
แม่น
หันท้ายมานี่สิเป็นเลขหกคนตัว
สร้างเนาะ
ครับ
เก้าสร้างเดินหน้าเก้าหน้าเก้าหลังเนาะ
เก้าเก้าหันหน้าไปหาเลขหกเด้ ก็สิว่าเก้าหกสิ
สะตัวนั้นน่ะขาไปเหยียบไปซะ
เนี่ย
บ่ล่ะ
ครับ
ครับผม
คือสังเกตวงมาเหาะ
ครับครับ
ขาแบบเดียวกันเลย
ครับผม
อืม
แต่บ่ติ่ง
ครับ
อืม
ลอยไปก็สร้างบ่แม่นสร้างตายสร้างเป็นนี่ล่ะ
ครับ
หาบ่ติ่งหอเวิ้งเวิ้งมึง
เออ
ได้ท่วงอยู่ว่าปู่น่ะท่วงว่าเอาสร้างยังไงคือห่อได้
เออ
เนี่ยได้ท่วงว่าเอาสร้างได้คือห่อได้หมดตัวนึงยืนเบิ่งซ้ำนี่กับอัน
อืม
ประมาณศาลานั่นล่ะ
อืม
ครับ
เอาตัวนั้นพอยืนเซ้ยคล้ายๆกับว่ากินอาหารเนี่ย
ครับ
อืม
แต่บ่ดิ่งบ่ติ่งเนี่ยตัวนั้นถ้าบ่แม่นสร้างตาย
ครับ ครับ ระว่าหาร
อืม
นิ่งๆห่างติ่งอยู่
อืม
อืม
ตัวนั้น
ครับ
ใหญ่กว่าบ่ใหญ่ปานตัวเหาะมาตัวลอยมาโอ้ยก็เลยว่าสร้างคู่
เอา อืม โอ้
สร้างคู่ของบ่แม่นไปเหมือนกันแต่ว่าให้มันขานี่มานำกัน
อ่า
อืม
ขามาขานี่เหยียดท่าเหยียดหลังเป็นท่าเหาะ
อืม
อันนี้เป็นปัญหาแล้วบัดนี้
อืม
แต่ว่าฝันเมื่อคืนนี้สด
ครับผม
ครับ
ๆอันฝันว่าหมอลำโยมหมอลำบนซื้อเลขนี่ ฝันไว้8 ค่ำ
ครับ
ซื้อตัวได้กับปู
วันอาทิตย์8 ค่ำ
ครับ
ฝันนะ
ชื่ออะไรกับผมเลย
เพิ่นบ่
ครับ
อ่า
เพิ่นซื้อ41 42
41
หึ
4142
41
นั่นล่ะเอาลงรถ
เออ42
เพิ่นว่าเพิ่นสั่งซื้อ
41 42
ครับผม
อืม
ถามเพิ่นว่าซื้อหลายปานใดซื้อไว้หลายปานใด
อ่า
สั่งซื้อไว้40โต
อ
อืมื
ม
อืม
วันนี้เพิ่นเลยเว้าต่อว่าเขาว่าสิคืนอยู่หลวงพระอาจารย์ว่าซั่น
โอ้
ครับ
ก็บ่ว่าคือบ่ได้คืนดอกทางว่าเพิ่นเว้า
อืม
ครับ
ในคำเพิ่นเว้าในฝันนะ โอ้ยได้เลขแล้วตัวเนี้ยก็ว่าสิ้นเดียวฝันปันเนี่ย
ครับ
ก็บอกอันนี้คือบอกเป็นโตบัดนี้
ครับผม
บ่ได้เห็นโต
ครับ
อืม
โยมถามโยม
ครับ
อืม
อืม
นี่คือในความฝันชัดชัดแบบจำได้ครับกับเมื่อคืนนะ
อืม
ครับ
บนล้างเนี่ย
ครับ
โอ้ยว่ามันยืนเว้ากันอยู่สิล่ะ
โอ้ครับผม
ก็ยื่นถามกันล่ะถามกับเราน่ะ
อืม
ยื่นถามเพิ่น เพิ่นก็เป็นผู้โชคผู้หมานอยู่เด้ผู้นั้น
อืม
หมอลำเนี่ยเพิ่นเป็นคนโชคคนหมานอยู่เด้
เพิ่นมักเสี่ยงคือกัน
แม่นมักเสียงแล้วเพิ่นเพิ่งไปบูชาหลวงพ่อ
อืม
พอดีเพิ่นบูชาหลวงพ่อรวยมาไว้บูชานี่
อืม
อืม
เพิ่นลดเป็นผู้ที่มีงานอยู่เรียบบัดนี้
ครับ
จากเพิ่นงานอื่นๆนะเพิ่นเป็นหมอลำบ่
อืม บัดนี้ปู่อั่นฝันเห็นช้างปู่ตีเป็นหยัง
ช้างนี่ปู่นี่เห็นช้างนี่เป็น ช้างนี่ในน้ำสัตว์ใหญ่เนาะ
ครับ
ครับ
อืม
คันตีในเลขช้างมันเจ็ดเด้
ครับ
อืม
แต่ว่าคันตีไปอีกอย่างหนึ่งเก้า
ครับ
ครับ
อ่า
เก้าสองตัว
ครับ
ตัวนี้ก็เก้าตัวนั้นก็เก้าเห็นบ่
99อืมครับผม
คันเบิ้ลน่ะเก้าเก้า
ครับผม
99
แต่มันบ่ได้มานำกันนี่แหละ
อืม
แต่ว่ามันตัวหนึงมันหันหลังให้
มันหันหลังให้เฮาเด้ตัวหนึ่ง
อืม
699
เออ
699
บอก
ตัวกัน
หวงไปสิได้หวงน่ะหวงโดไป
ตัวกัน99
หวงบ่ได้งอไปโดไปหวง
อืม มันลอยมาก
ขา กับหวงโดไป
ลอยมากก็อยู่เพิ่ง
ลอยมาอยู่ทาตัดหน้า
อาจจะเป็นบนแล้ว
อืม
อ้าวอยู่เพิ่งเนาะ
สูงแมนอยู่สูง
อืม
มัน
สูงวิดดิน
อยู่สูงเด้
อยู่สูงนี่วิดดินเด้ พอร้อยขาวิดดินมันบ่ต่ำนี่วิดไม้พุ่นน่ะวิด
ครับ
ครับผม
ไม้พุ่นน่ะ
ผม
วิดหัวพุ่นน่ะ
อืม
ตั้งเดียวเห็นพอดีพอดีนะ
อืม
ตามที่ปู่เคยฝันเห็นช้างอยู่นี่เนาะ
ครับ
ฝันเคยฝันงวดนั่นฝันว่าช้างมาอยู่ในวัด
ครับ
ยืนแต่เพียยืนเลี้ยงกันไปขึ้นไปฮอดทางลงลงมาพุ่นน่ะ
อืม
ครับ
เรียกงวดนั้นมันออก797
อ่า
797ครับ
อืม
ปี66นะ
ครับ
อืม
ไปปลายปีแล้วประมาณเดือนธันวาหั่นล่ะงวดใดมันออก797นั่นล่ะ
ครับ
ฝันบอกให้โยมฟังอยู่ว่าเมื่อคืนนี้ฝัน อันพระอาจารย์ฝันว่าเห็นช้างเลี้ยงแถวกัน พูนขึ้นไปฮอดพูนตู่บ่ยางจักตู่แต่ว่ายืนแถวขึ้นไป
อืม
อยู่เป็นคนละบ่ติดกันเด้ห่างๆมันละออก 7 9 7โอ้ 9 7 9น่ะ
อืม
งวดนั้นน่ะ
ครับ
ฝันเห็นช้างเด้
ครับ
เมื่อคืนนี้ฝันเห็นช้างนี่มันสิบ่มาตัวเก่าอีกว่ะ
อื
อืม
ม
จาก7 9เป็น9 7
ครับ
อืม
มันบ่แน่เนาะของมือเนาะ
ครับ
แต่ว่าเลขอันมันอันนี้เขาตีเอา
ครับผม
ครับ
แต่ว่าอัน เขาก็เน้นเอาตัวที่เขาเห็นชัดๆหูเพิ่นล่ะ
พี่น้องไปพิจารณาเอาเนาะ
แม่นบ่ล่ะ
อืม
เน้นตัวเขาชัดหูก็คือ เพิ่นว่า41 42เพิ่นซื้อไว้
ครับ
อ่า
เพิ่นซื้อไว้แล้ว41 42แล้วเพิ่นว่าเพิ่นสั่ง40ตัวนี่
ครับ
มันก็จะเป็น ตัวที่ใดบัดนี้เพิ่นสิเน้นตัวใดเขาก็เน้นบ่ถึกเดี๋ยวบัดนี้เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ว่าเน้น
อืม
ครับ
เพิ่นบ่ได้ว่าเน้นตัวนั้นตัวนี้เด้พระอาจารย์เพิ่นบ่ได้ว่า แต่เพิ่นว่าเพิ่นซื้อตัวนั้น
อืม
ตามคู่นี้
ในฝัน
ล่าง บน
แต่ว่าตัวปูมักบ่
ครับ
ครับ
อ่า
ปูมัก41
โอ้
สี่
โอ
ผู้มักซีหนึ่งระบายแ
หนึ่ง
้ส่วนตัว
สงพี่น้อง ส่วนตัวพี่น้อง
อ่า
ส่วนตัวคือมัก 41
มีส่วนตัวให้พร้อมเห็นบ่นี่ ให้งบน้อยฟังเอาพิจารณาเอา
อืม
ปูหมักสี่หนึ่งพี่น้อง
แม่นมัก
อืม
41มักตัวเดียว
อื
คือ 41หั่น
ม ครับผม
ตัวเดียวแขนแขน
พอแล้วขึ้นต้นเลยเด้
ตัวเก่าดิบ่ปูเฮา
อืม
ตัวเก่าเนี่ยตัวเขาเคยมัน
ซีหนึ่งมา
อืม
ครับ
ตัวเก่า
ตัวเคยหมัน
มันสิลอยอยู่
อืม
มันสิลอยวาเลนไทน์
อืม
เอาพี่น้องมา
441ครับ FC ครับผม
โอ้
ฝันช้างเนี่ยมันก็ตีเป็นเลขได้ตีเป็นอย่างหนึ่งคือโชคใหญ่เข้ามา
ครับ แม่นครับผม
ตีเป็นอย่างหนึ่งคือโชคใหญ่เข้ามา
อืม อืม
โชคใหญ่เข้าวัด
พิจารณาเรื่องนี้พี่น้องเรื่องเลขความฝันเนาะ
สร้างเข้าวัดขึ้นมา
ความฝัน
เป็นเลขฝันครับ
เอามาฝากตอน
เพิ่มแสงคือตัวเด่น
ครับผม
หรือว่าผู้ใดสิมักจะตองหวดกับว่าเป็นหยังพี่น้องเป็นเลขถูก
ถูกต้องวัดกะ
คันลืมแล้วแตกตั้งนั้น
อืมจะลืมบ่ได้ ลืมแตกรวด
2 3 5มันก็เข้า
ครับ
เอาให้ดูเป็นแนวทาง
เป็นเลขถูกตั้งแต่ปูจุดไว้ตองวดครับ
ฝันมีคู่มักซีหนึ่ง
ครับแต่ว่าตัวฝันนี่คือตัวมักที่สุดคือ41แต่ว่าวงไว้ให้กันคือวงไว้ให้แล้วครับขีดเส้นใต้ก็ล่องอีกนะครับเนาะ ปูเว้าไว้97ตัวเก่านี่แหละ แล้วก็99เอาหัวขึ้นหัวลง แต่ว่าตัวหนึ่งหันหน้าไปใส่ตัวหนึ่งหันหลังใส่นี่ที่ครับพี่ครับ
ร่ำรวยครับ
ตัวที่เหาะไปหันหน้าไปหาตัวที่ยืนอยู่ นะ ก็เลยเอาหัวขึ้นหัวลงให้เนาะครับเนาะ โศกๆมันๆลำๆด้วยครับผม
หันหลัง หันหัว